ครับเรามาดูต่อนะครับ เราก็ลงไปนะครับลงให้เข้มเลยนะครับ ลงให้เข้มเลย ครับแอปเปิลแอปเปิลเห็นไหมฮะนักเรียนเห็นไหมครับ นะครับ เพราะนั้นการที่แสงโดนมันจะออกส้มๆหน่อยนะครับ มันจะออกส้มๆหน่อยเพราะนั้นเราเวลาเราลงสีเนี่ยเราต้องคิดเราต้องลงจากอ่อนไปหาแก่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวภาพก็จะเสียนะครับ ภาพก็จะเสียนะครับพอภาพเสียแล้วเราแก้ลำบากนะครับ เราแก้ลำบาก นะครับ เราแก้ลำบากเห็นไหมฮะ ลองดูนะครับ นักเรียนลองดูนะครับนักเรียนลองทำดู มันไม่ยากอย่างที่คิดหรอกนะครับนะฮะนักเรียนลองตั้งใจทำสักนิดหนึ่งนักเรียนก็สีน้ำมันเนี่ยเวลาเกลี่ยเนี่ยนักเรียนสีชอล์กเนี่ยครับเวลานักเรียนเกลี่ยเนี่ยนักเรียนมีเทคนิคหลายอย่างนะครับ เทคนิคของสีชอล์กนักเรียนลองไปอ่านในรายละเอียดดูนะครับตอนนี้คุณครูเอามาคร่าวๆเฉยๆว่าถ้าแสงมันลงตรงนี้น้ำหนักสีก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับโดยการไล่น้ำหนักสีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดน้ำหนักสีเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยนะครับแสงที่เข้ามานะครับแอปเปิลเป็นสีแดงเนี่ยควรจะใช้สีอะไรเมื่อแสงโดนจัดๆเข้าไปเนี่ยนะครับควรจะใช้สีอะไรนะครับ เนี่ยพอหน้าครูก็อาจจะเอาสีขาวนะครับสีขาวเข้ามาผสม แกะก่อน โอเค ปึ๊บครูก็ไล่ด้วยสีขาวกดด้วยสีขาวอีกทีหนึ่ง นะครับให้นวลขึ้นนะครับ ให้นวลขึ้น เห็นไหมฮะ ด้วยสีขาว นะครับ แอปเปิลของเรานะครับแอปเปิลของเรา แอปเปิล นักเรียนคิดนะครับว่าแอปเปิลของอาจารย์นักเรียนนั้นเป็นลักษณะไหนนะครับ นะครับถ้าคนชำนาญสีชอล์กเนี่ยเขามีเทคนิคการไล่สีที่หลากหลายนะครับมีเทคนิคการทำยังไงนะครับนะเยอะแยะเทคนิคการใช้สีชอล์กเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะนะครับมีการทั้งขูดทั้งขีดทั้ง ลงทับแล้วทั้งลง เทคนิคใหม่ๆนะครับแล้วก็มีการใช้ หลายหลายอย่างนะครับส่วนใหญ่ที่วาดการประกวดนะครับก็จะใช้สีชอล์กเพราะว่า สีชอล์กน้ำมันเนี่ย จะมีความสดนะครับจะมีความสดนะครับเมื่อเปรียบเทียบระหว่างสีเห็นไหมฮะ สีระหว่างสี สีดินสอกับสีชอล์กเนี่ยนะครับความสดเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับ ฮะก็ต่อไปนะครับเมื่อแสงเข้าตรงนี้นะครับลักษณะเห็นไหมฮะแสงเข้าเห็นไหมฮะลักษณะของความสว่าง ความสว่างปุ๊บน้ำหนักสีก็จะได้เลยนะครับน้ำหนักสีก็จะมองเห็นเป็นมิตินะครับถ้าเราไล่เงาตรงนี้ลงไปอีกเนี่ยไล่เงาตรงนี้นะครับ มีเงาเนี่ยไล่ตรงนี้นะครับเนี่ยไล่เงาตรงนี้นะครับก็จะ มีลักษณะของ รูปทรงเกิดขึ้นนะครับมีความเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ ความเหมือนจริงมากขึ้นเพราะฉะนั้นนักเรียนลองไปฝึกปฏิบัติดูนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมา ดูเรื่องของสีน้ำนะครับ น้ำหนักของสีน้ำนะครับกำหนดให้แสงเข้าทางนี้ นะครับ สีน้ำนะครับเดี๋ยวครูจะวาดแค่ตรงนี้พอนะครับตรงนี้พอนะครับสีก็ใช้อยู่สีเดียวนะครับสีก็ใช้อยู่สีเดียว นะครับ สีน้ำเนี่ยก็จะเลอะหน่อยนะครับอันนี้นักเรียนต้องเข้าใจนะครับว่าวาดเป็นตัวอย่างให้นักเรียนต้องไปฝึกปฏิบัตินะครับต้องไปฝึกปฏิบัติในวิชาเรียนด้วยนะครับแต่นักเรียนสามารถที่จะฟังครูอธิบายเนี่ยนะครับแล้วนำคลิปตรงนี้ไปเปิดซ้ำนะครับเป็นการทวนซ้ำได้นะครับถ้าอยู่ในชั้นเรียนนักเรียนอาจจะเสียเวลาจากการปฏิบัติเลยแต่นักเรียนกลับมาย้อนมาดูครูได้นะครับว่า สามารถทำตามตรงนี้นะครับนะตามแบบที่ครูนำเสนอเนี่ยให้นักเรียนดูได้นะครับ ลองทำดูนะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มลงสีน้ำนะครับ สีน้ำก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพียงแต่ว่านักเรียนต้องใส่สีนะครับใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เหมือน